Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูดวงชะตาความรัก คนที่เกิดในวันอาทิตย์กันประจำช่วงเดือนพฤษภาคมกันนะคะ ความรักเน้นๆเลยได้ทุกสถานะ ไม่ว่าจะเป็นคนโสด คนมีคู่ หรือคนที่มีความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน วันอาทิตย์นะคะว่าดวงชะตาของคุณนั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง ยังคงเป็นการทำนายแบบโดยรวมนะคะ ชาววันอาทิตย์อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็อยากให้ทุกท่านได้เก็บรับแต่สิ่งดีๆ พลังงานความรักประจำช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ถือว่าโดดเด่นมากๆ หลายท่านเนี่ยจะกลับมามีความรู้สึกที่ดีนะคะ กลับมาหัวใจชื่นใจอีกครั้งหนึ่ง กลับมารู้สึกว่าเรามีพลังงานดีๆ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์เนาะ ด้วยความที่ The Lover มันเกิดขึ้น ใครนะคะที่โสดอยู่ ที่เราอาจจะรู้สึกว่า ไม่ได้อยากจะเปิดใจให้กับใครมานาน ไม่ได้คุยกับใคร คือโสดสนิทมานานมากๆเนี่ย พฤษภาคมนี้มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นเจอใครสักคนที่เรามีความรู้สึกดีๆให้กันนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันจะยังไม่ได้มีการพัฒนาอย่างชัดเจน แต่มีเกณฑ์ที่เราจะได้พูดคุยกัน ได้คุยกันในสถานะเพื่อน ได้ให้กำลังใจกัน หรือได้ชอบใครสักคนหนึ่งไปแอบรักแอบชอบใครบางคน จนทำให้เราอยากจะกลับมาดูแลตัวเอง กลับมาพัฒนาตัวเองนะคะ กลับมาเหมือนทำให้ตัวเองเนี่ยดูดีขึ้น สร้างคุณค่าให้กับตัวเองมากขึ้น จริงๆแล้วพลังงานของความรักของชาววันอาทิตย์เนี่ย คุณเองเนี่ยจะมีความรักที่ดี แต่ว่าคุณก็ไม่ได้โฟกัสเรื่องหัวใจขนาดนั้น หลายท่านก็ยังมีคิดเรื่องการ สร้างเงินทอง การมีบ้านมีรถ การมีเงินนะคะ การสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่เนาะ อาจจะอยากที่จะพยายามเหมือนสร้างคุณภาพที่ดีให้กับชีวิต มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยไม่ได้โหยหาที่จะหาแฟน แต่ว่าก็จะไปเจอใครสักคนที่เรารู้สึกว่าเราถูกใจ ได้ใกล้ชิดใครบางคนที่มันเป็นมิตรภาพความใกล้ชิดที่ทำให้เราก็มีความหวั่นไหว อยากที่จะกลับมาดูแลตัวเอง ในการดูแลตัวเองมันก็เป็นการลงทุนให้กับตัวเองที่คุณประเมินแล้วว่า หากเราไม่ได้สมหวังกับความรัก แต่ว่าเราก็มี มีความดูดีขึ้นนะคะ ภาพลักษณ์เราดีขึ้น เรามีความสุขมากขึ้นนะคะ เรามีสติมากขึ้น เป็นความชอบที่เราก็ไม่ได้ไปคาดหวังอะไรในความสัมพันธ์นะคะ พลังงานของคนที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นเพื่อนกัน เป็นรุ่นน้อง เป็นคนที่เรารู้จักนะคะ คนที่ได้ไปเจอกันในงานสังคมนะคะ การทำงานที่มันใกล้ชิดกัน หรือบางท่านเนี่ยเดินทางไกลเพื่อไปเจอกัน บางท่านนะคะ ได้พูดคุยกับคนทางไกล อาจจะคนชาวต่างชาตินะ เหมือนเราได้อยากจะพัฒนาตัวเอง อยากจะลองฝึกภาษา ก็เลยได้ไปเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เจอกับใครบางคน เราก็ได้เริ่มต้นคุยกัน มันออกแนวจีบๆคุยกันพอให้หัวใจ รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ให้เรารู้สึกว่าอยากที่จะทำตัวให้มันดูดีเพื่อให้เขารู้สึกสนใจแต่ก็ไม่ได้ว่าอยากให้เขามาคบกับคุณเลยในวันนี้นะคะเพราะพลังงานความสัมพันธ์ที่เราโสดเนี่ย เรารู้สึกว่าเรามีอิสระเรามีความสบายใจเรายังไม่ต้องการการผูกมัดเราแค่ต้องการใครสักคนที่คุยแล้วให้เรารู้สึกว่าหายเหงา เนี่ยค่ะให้เรารู้สึกว่าเออเราคุยแล้วเรามีกำลังใจประมาณนั้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยชาววันอาทิตย์คุณก็ยังโฟกัสนะคะเรื่องของตัวเองเป็นหลักเนาะโฟกัสการที่พัฒนาตัวเองความดูดีของตัวเองนะคะหรือหลายท่านอาจจะได้คุยกับพลังงานของชาวราศีเมถุนลัคนาราศีเมถุนชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมนะคะกรกฎลัคนาราศีกรกฎชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นไปได้เนาะการคุยกันเนี่ยคนโสดมันเป็นการคุยกันออกแนวปรึกษาให้กำลังใจเหมือนเป็นที่ชาร์จพลังในเวลาที่เราเหนื่อยแล้วมีคนให้กำลังใจให้ให้ความคิดถึงอ่ะพอมันคิดถึงมันก็มีความสุขคิดถึงไปสองดูแล้วเราก็เออมีกำลังใจแค่เขาสนใจแค่เขามาส่องแค่เขามาดูเราเราก็ชื่นใจแล้วเป็นบรรยากาศดีๆแบบนั้นนะคะเป็นความรักที่น่ารักน่ารักเนาะ ใครที่มีคนรักอยู่แล้วมีแฟนอยู่แล้วเนี่ยในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะอย่างที่บอกไปค่ะคุณจะคิดในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวเงินทองบ้านรถที่ดินเงินทองต่างๆนะคะแล้วก็เรื่องของ ความถูกต้องอยากให้คนรักทำในสิ่งที่ถูกต้องทำตามสัญญากันมากขึ้นนะคะบางท่านเนี่ยอาจจะมีปัญหาเดิมๆซ้ำๆกันมาโดยตลอดมันก็ถึงเวลาที่คุณรู้สึกว่าการที่เราเผชิญกับบรรยากาศเดิมๆมันคงจะเป็นเพราะปัจจัยหลายๆอย่างก็ทำให้คุณรู้สึกว่าอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะเปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์นะเปลี่ยนแปลงทัศนคติเปลี่ยนแปลงเวลาตัวเองเพื่อที่จะหาเวลาให้กับความรักมากขึ้นเหมือนกลับมาทบทวนตัวเองเราอาจจะทำงานมากเกินไปนะคะหรือว่าเราคาดหวังให้เขาตามใจคาดหวังให้เขาทำตามสัญญามากเกินไปซึ่งบางทีมันเหมือนเรากำลังพยายามแบกรับ แบกรับความรู้สึกที่มันหนักหน่วงใจนี้อยู่เพียงฝ่ายเดียวเหมือนเรากำลังพยายามอยู่ฝ่ายเดียวทั้งๆที่ความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะต้องมาจูนอยู่ด้วยกันมาอยู่กึ่งกลางของกันก็จะได้มีโอกาสเหมือนกับว่าเปลี่ยนทัศนคติใหม่ในความสัมพันธ์มองคนรักในมุมใหม่มากขึ้น ให้โอกาสให้อภัยกันแล้วก็กลับมาฟังกันมากขึ้นกว่าเดิมกลับมาเหมือนกับว่าได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นหาเวลาให้กันมากขึ้นไปทำบุญร่วมกันถ้าจะทำอะไร ก็ปรึกษากันนะคะ เป็น partner กันจริงๆ เวลาจะคิดจะทำอะไรเนี่ย คือก็แชร์กันมากขึ้นกว่าเดิม มันทำให้ความรักเนี่ยจะเริ่มกลับมาดีขึ้น กลับมาลงตัวมากขึ้น ใครนะคะที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาเรื่อง เอ่อ รักสามเศร้า ปัญหาเรื่องครอบครัวเข้ามาเป็นปัจจัย คือเราก็หาวิธีในการรับมือมากขึ้น เหมือนเราจะมีสติกับการใช้ชีวิต เพราะเราก็ยังรู้สึกว่าอยากที่จะประคองความสัมพันธ์ไปนะคะ อยากที่จะให้ความสัมพันธ์มันยังมั่นคง ยังมองเห็น ถึง ความสัมพันธ์ที่ถ้าเรามีกันมันก็ยังจะมีเรื่องราวที่ดีเกิดขึ้นในอนาคต มันยังเป็นเรื่องราวที่บวกมากกว่าเรื่องราวลบๆ เลยทำให้เดือนเนี้ยมันจะค่อนข้างเหมือนกับว่าเราปล่อยวางมากขึ้น หลายท่านนะคะจะได้มีการวางแผนเดินทางไปต่างประเทศด้วยกัน ใครอยู่ไกลกันก็มีเกณฑ์วางแผนที่จะได้ไปเจอกัน เนี่ยค่ะ หรือว่าวางแผนหาเวลาที่จะออกไปเที่ยวออกเดินทางร่วมกันนะคะ มาดูแลกันมากขึ้น มาเติมเต็มกันมากขึ้นเนาะ เหมือนกับไปทำบุญร่วมกัน คือเราจะใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น แล้วคนรักของคุณเนี่ย เขาก็จะใส่ใจคุณมากขึ้นกว่าเดิม ทำให้คุณรู้สึกสบายใจ เขาเห็นการตั้งใจ เขาเห็นการเปลี่ยนแปลง เขาเห็นความพยายามของคุณ ที่อยากจะทำให้ความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันยังมีกันและกัน ก็จะทำให้เขาเกิดความเกรงใจ และเกิดการตระหนักว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันก็คงต้องเติมเต็มซึ่งกันและกัน คือก็ต้องลดกันคนละครึ่งทาง เพื่อทำให้ความสัมพันธ์มันยังเป็นครอบครัวเนี่ยนะคะ บางท่านเนี่ยคือทำงานมาเหนื่อยๆ บางทีเราเหนื่อยแล้วก็อาจจะไม่ได้สนใจแฟน แฟนไม่ได้สนใจเรา ต่างคนต่างอยู่ หลังจากนี้มันก็เหมือนกับว่าเราเริ่มรู้ตัวมากขึ้นแล้ว ว่าเราจะทำยังไงให้ความสัมพันธ์มันกลับมามีกันและกัน บางทีต่างคนต่างไปนะคะ ก็จะเริ่มเหมือนกับว่ารู้มากขึ้นว่า เออ มันต้องไปด้วยกัน มันต้องแม้กระทั่งไปซื้อของ คือ แบ่งเบาภาระกัน อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ คนรักก็จะใส่ใจคุณมากขึ้น แบ่งเบาภาระกันมากขึ้น อยู่เคียงข้างกันมากขึ้น คอยให้กำลังใจนึกถึงกันเติมเต็มกัน ให้ความสำคัญกัน ให้ความโรแมนติกกัน ทำให้ความรักมันสดใสมากขึ้นกว่าเดิม ใครที่มีลูกหรือว่า เอ่อ ต้องดูแลภาระที่มันเยอะเนี่ย คือต่างคนต่างทำหน้าที่ ต่างคนต่างแบ่งเบากันช่วยเหลือกัน เพื่อที่ทำให้ความสัมพันธ์มัน มัน มันมีความ เขาเรียกว่าเติมเต็มกันนะคะ ก็ถือว่าจริงๆเนี่ยความรักไม่แย่เลย นะคะ คุณเองก็จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง คนรักก็จะเกิดความเกรงใจ แล้วก็เกิดการอยากที่จะ support การเปลี่ยนแปลงของคุณ เกิดความเกรงใจ อยากทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุข เขาก็ยังมีความรัก มีความจริงใจให้กับเรา ใครที่คุยคุยกันอยู่นะคะ ก็จะมีโอกาสได้พูดคุยในการพัฒนามากขึ้นกว่าเดิม เป็นการจีบที่อยากจะเปิดตัว อยากจะทำให้คุณไว้ใจ ใครที่เป็นการคุยกันแบบทางไกลเนี่ยก็เริ่มวางแผนแล้วว่าอยากจะเดินทางมาเจอกัน อยากจะพูดคุยกับครอบครัว เพื่อทำให้ เรารู้สึกไว้ใจว่าเขาไม่ได้มาคุยกับคุณเล่นๆนะ ความสัมพันธ์มันก็จะดีขึ้นไปตามลำดับนะคะสำหรับชาววันอาทิตย์ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดี บรรยากาศที่ดี โอเคค่ะ วันนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้ หากชอบนะคะในการอ่านไพ่ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์ กด Subscribe หรือว่าติดตาม ให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วย ถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ช่องทางรายละเอียดการดูดวงเอาไว้ให้ด้านล่าง ก็สามารถที่จะติดต่อกันเข้ามาได้ เพราะการดูดวงส่วนตัวนั้นจะมีความละเอียดและแม่นยำมากกว่า วันนี้สวัสดีค่ะ